สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และหลังจากกระแสของนิทานพันดาวพรั่งพรู
อือหือ
เป็นอย่างมาก
ใช
ก็ต้องมาเก็บน้องเอิร์ธกับน้องมิกกันซะหน่อยนะคะ
่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปจากทางสุดสัปดาห์ถามเอิร์ทมิกตอบคุยกรุบกริบแต่น่ารักมาก
นี่คุยกรุบกริบคือ
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างของคู่นี้
ใช่
มันต้องมีบางอย่าง
ฉันจิ เราจิ้นแหละ
เรารู้ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกรุบน่ารักกรุบกรุบกริบหรือน่ารักอะไรยังไงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ใช่จ้า ใช่จ้า
น้องเอิร์ธหล่อเนาะ
หล่อน้องเอิร์ธหล่อตัวจริงก็หล่ออู้น้องมิกก็น่า
น้องมิกก็น่ารัก
น้องมิกก็หล่อแต่พออยู่กับน้องเอิร์ธก็มีความแบบ
สวัสดีครับผมเอิร์ธพิรพัฒน์วัฒนศิษย์สิริครับผม อายุ ยี่สิบหก ปีครับ จบมาจากมสวครับผม
ครับผมผมมิกนะครับสหภาพวงราชครับตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับกำลังเรียนอยู่ที่คณะสัตวแพทย์ที่จุฬาครับอยู่ปีสี่
อ๋อสัตวแพทย์จุฬาปีสี่ว้าว
ซีรีส์ชื่อเรื่องต่อไปเรื่องนิทานพันดาวนะครับ รับบทเป็นหัวหน้าภูผาครับผม
รับบทเป็นเทียนในซีรีส์นิทานพันดาวครับผมเทียนเป็นคนเหมือนมิกนะครับก็คือเป็นคนแบบ
หล่อเสียงเขาก็เพราะนะเสียงน้องน้องน้อง
ใช
ดื้อแต่
น้องมิกอะ
่
คิดอะไรก็พูดอะไรเงี้ย
ซีรีส์เรื่องนี้น่าดูตรงที่พล็อตจะโตขึ้น สอนการใช้ชีวิตของคนอยู่ในป่า หรือว่าสอนใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตให้เห็นคุณค่าของตัวเองครับ
หนังดีอะ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องของ
ซีรีส์ดีเอ๊ะ
ความรักที่โตกว่าวัยวัยเรียนเนี้ยเป็นแบบเหมือนแบบเป็นวัยทำงานอะไรเงี้ยมันจะเป็น feel ที่อบอุ่นกว่ามันจะไม่หวือหวาแต่มันจะเป็นการที่คนคนหนึงดูแลอีกคนนึงด้วยใจที่บริสุทธิ์ครับ
โอ้ยเอิร์ธหล่อมาก
เป็นเด็กวัยรุ่นปกติเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่ค่อยสนใจในวงการบันเทิงเท่าไหร่ เมื่อก่อนผมเป็นแบบกึ่งแบบ introvert นิดนึงเนี่ย เพราะไม่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมไม่ค่อยชอบเจอคนเยอะ
เก็บตัวเก็บตัว
แต่พอเริ่มมีโอกาส แล้วบวกกับเราโตขึ้น แล้วประจวบเหมาะกับโอกาสมาพอดี เราก็เลยโอเครับเล่นซีรีส์
สมัยมัธยมใช่ป่ะมิกเป็นเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ยแล้วก็จะ
แหมก็
ตั้งใจ
เอ
สัตวแพทย์เนาะ
เรียนอ่ะเราตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยก็จะแบบอ้วนๆใส่แว่นหนาๆเหมือนพอแบบเราเริ่มวัยรุ่นแล้วก็เฮ้ยอยากอยากจะดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างเงี้ยครับผม
อ ฟังน้องมิกไว้บ้างนะ
ก้างครับ เพราะตอนเด็กคือผอมมาก
มอซออะไรเงี้ยชื่อไอจีเราคือมิกซิลไงแล้วเพื่อนก็เรียกมอซอมอซอดื้อคิดเยอะแล้วก็แคร์มั้งครับ
แค่ หนูต้องใส่
เอ
เป็นคนดื้อ
แบบอ้อนได้
อ
เงียบอะถ้า
เปล่า
ใช่
สมมติแบบเวลามีใครมาสั่งเราอย่างเงี้ยพี่คือบางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะถูกแต่บางครั้งเราก็ผิดครับ
คิดมาก เข้าใจ แล้วก็ขี้แกล้งครับ อย่างเช่นแบบสมัยก่อนจะเป็นเด็กมัธยมเก้าอี้กับโต๊ะเรียนกับเก้าอี้กับโต๊ะใช่ไหมแล้วเพื่อนกำลังจะนั่งโดยที่แบบเขาไม่รู้ตัว แล้วเราก็ดึงเก้าอี้ออกมา
อืมดึง
โอ้ย
แล้วเราก็ล้มหัวคว่ำอย่าแกล้งเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากไปแกล้งอย่างอื่นดีกว่า
เออ
<laughs> เอาแกล้งแบบน่ารักไม่เอาแบบไม่อันตราย
จุดเด่นใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะมิกชอบชอบริมฝีปากตัวเองนะแต่ว่าทุกคนอาจจะพูดเหมือนกันว่าตามิกสวย
เออ
ใช่
มีคนบอกว่าเอิร์ธยิ้มแล้วดูดีขึ้นผมอะจะไม่ค่อยยิ้ม
ใช่
อ่า
เวลาเจอคนไม่รู้จักหรือว่าเจอคนที่แบบไม่ค่อยสนิทด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเวลายิ้มเนี่ยเขาก็เอ้ยทำไมยูดูแบบดูน่าเข้าหาขึ้น
หล่อ
เออ
ไม่ยิ้มก็หล่อแต่พอยิ้มก็น่ารักอะ
ตอนแรกคิดว่าต้องเป็นป่าภูเขาแต่ตอนนี้เริ่มอินกับทะเลแล้วเพราะว่าได้มีโอกาสไปทะเลที่เกาะเต่าครับมันมันสวยมากเป็นทะเลในเมืองไทยเนี่ยก็เลยตอนนี้คืออินทะเลอยู่ครับแล้วก็ผมชอบดำน้ำด้วย
ชอบไปทะเลครับชอบไปเกาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ
แหม
ฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขา
๊ะเหมือนกันแหละ
เฮ้ยเจอกันแล้วว่า
มิกชอบอ่านหนังสือครับก็จะมี Game of Thrones สามก๊กชอบหนังสือที่มันเกี่ยวกับสงครามอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แบบจิตวิทยาหน่อยๆ
ก็ร้องเพลงครับฟังเพลงดูหนังบ้างอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ออกกำลังกาย
เมนูเด็ดที่ทำเอง
ไข่น้ำครับ
อืม
เพิ่งทำง่ายที่สุดแล้วอะแล้วเราชอบกินไข่ที่มันแปรรูปอะ
ต้มแซ่บครับผม
เออ
เพราะมิกอะชอบทำอาหารแต่ว่าที่รู้สึกว่าทำอร่อยก็คือต้มแซ่บอะไรเงี้ย
เป่าขลุ่ยคือทุกคนไม่รู้ว่าเราเป่าขลุ่ยได้เพราะว่าตอนเด็กเราจากที่โรงเรียนอะเขาสอนเป่าขลุ่ยอะไรเงี้ย
ตีขิมครับ
โอ้
โอ้
มิกเรียน
โหย
ย
ตีขิมตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกอ่ะอ่าที่โรงเรียนเขามีกำหนดให้เรียนแล้วก็เรียนเรียนเรียนหกปีมันก็เลยได้นะครับเป็นความสามารถพิเศษ
โอ้ โอ้ยอยากดูน้องตีขิมเลยอ่ะ
โอ้ใช่
เพื่อนในค่ายตัวเองที่ทำที่เรียนมาด้วยกันน้ำตาลครับ
พี่เบลล่ากันครับผม
อ่า
ต่างฝ่ายต่างมา
เรื่องเยอะมาก มีมันชอบแบบช้าๆไม่ค่อย active เห็นแล้วมันน่าแกล้งก็เลยไปแกล้งมันสุดท้ายก็ ตบตับ
ตุ๊บตับคืออะไร
ตอนนั้นพี่เอิร์ธไม่สบายครับผมแล้วเขาก็ทักมาหาผมว่าเนี่ยป่วยดูให้หน่อยว่าเป็นอะไรอ่ะแต่ว่ามิกเรียนสัตวแพทย์ไงโทรมาเลยนะตอน
เขาอยากอ้อนเฉยๆ
เอ
นั้นนะจำได้เลย
ไหม
อ
เอาดีๆมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่เวลาใครพูดก็พูดเอาดีๆดิเอาดีๆดิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จ้าเนี่ยแหละครับ <laughs> จริงก็จะมี
ใช่จ้ะ
meaning ของมันนะอย่างเช่นแบบเราไปชดเพื่อนใช่จ้าอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเออเห็นด้วยใช่จ้า
เออเออว่ะใช่ เอาหนุ่มสุพรรณเหรอ
ผมถึงจะเด็กเก่าแล้วผมก็จะพยายามต่อไปนะครับผมจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับคอยติดตามผมด้วยนะครับใช่จ้า
อืม ใช่จ้ะ หนุ่มเลย
ตอนนี้ก็มีซี
เออ
โอ้
รีส์
ยอู้กำเมืองเนี่ย
เรื่องนิทานพันดาวนะครับฝากติดตามตัวนะครับก็จะเนี่ยให้ดีที่สุดครับ
เอ้
เอ้ยน่า
บ๊ายบายเจ้า
ย
รัก น่ารักอ่ะ
น่ารักเนอะ
คือรู้เลยว่าสองคนอ่ะเป็นคนที่พูดเก่ง
เออพูดเก่งทั้งคู่
ทั้งสองคนเออพูดเก่งทั้งคู่
แต่เอาจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่คิดว่าดีเออจะพูดเก่งขนาดนี้
อืมเพราะว่าเขาดูแบบเงียบๆใช่ไหมอืม
ดูลุคเขาเออลุคเขาดูแบบ เงียบๆแล้วแบบอย่างที่เขาบอกแหละเออคือปกติเขาไม่ค่อยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยพอเราตอนเพราะตอน่ที่เราเจอน้องก็อ๋อตอนนั้นเราใส่แมสเขาใส่แมสอยู่
อ่าใช
แต่ก็ดูดูรู้อะว่าแบบไม่ไม่เออใช่ดู
หล่อ <laughs> ดูรู้ว่าหล่อ
<laughs> เออดูรู้ว่าหล่อแล้วก็แบบ
อืม
ดูรู้แบบว่าเออไม่พอไม่ดูหล่อดูดีอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นคนไม่น่าพูดเยอะแต่พูดเยอะเฉยงง
อื ม อ๋อ ใช่แล้วแบบเวลาเวลาเขาไม่ยิ้มอ่ะเขาจะดูแบบมาดแมน handsome แต่เวลาเขายิ้มแบบน่ารักมากแล้วมันมีมุมหนึ่งคือคือเราแบบ
ถูกพอยิ้มมันน่ารักเออน่ารักน่ารักน้องมิกน่ารัก
เราคิดว่าน้องมิกอะหน้าหน้าคล้ายๆทรงน้องออฟอะ น้องออฟจุมพลอะ
อ๋อ
อ๋อ
โยงโยงโยง
อ๋อไม่ไม่ไม่คือคือมันมีบางบางมุมที่คล้ายกันจริงๆใช
มามุมมามุมแต่เออแต่น้องน้อง่มิกก็หล่อ
อืมน้องมิกก็หล่อใช
น้องมิกโครงห่น้าคือหล่อเพราะว่าตอนเราดูนิทานพันดาว อี พี หนึ่งอ่ะเราพูดเกือบทั้งตอนที่เป็นน้องมิกมาว่าแบบน้องหล่อจังน้องจังน้องหล่อจัง
น้องหล่อน้องหล่อใช่
คือพูดอยู่ตลอดว่าน้องหล่อน้องหล่อแบบหล่อมีความแบบเกาหลีกรุบ
อืม ค่ะ
เกาหลีหนึ่งกรุบ
ใช
อุ้ยน่ารั่กอะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่แบบ ดีเลย
น่ารักเนาะเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยต้องเสพกันบ่อยๆแล้ว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไว้มาดูกันใหม่คราวหน้านะคะว่าเอิร์ทมิกจะมีคลิปไหนมาให้เราดูบ้างวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย